เรื่องพระสิงคาลมาตาเถรี เอตทัคคะในฝ่ายผู้พ้นกิเลสด้วยศรัทธา พระสิงคาลมาตาเถรีเกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ เดิมมีชื่ออย่างไรนั้นไม่ปรากฏ เมื่อเจริญวัยแล้วได้แต่งงานกับชายหนุ่มผู้มีชาติตระกูลและทรัพย์เสมอกัน อยู่ครองเรือนจนมีบุตรคนหนึ่ง บรรดาหมู่ญาติได้ตั้งชื่อบุตรของนางว่าสิงคาลกุมาร ด้วยเหตุดังนี้ชนทั้งหลายจึงเรียกนางว่า สิงคาลมาตา สิงคาลกุมารเมื่อเจริญวัยเติบโตขึ้นแล้ว เป็นผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติไหว้ทิศทั้งหกเป็นประจำทุกวันคืน คือ 1. ทิศเบื้องหน้าทิศตะวันออก 2. ทิศเบื้องขวางทิศใต้ 3. ทิศเบื้องหลังทิศตะวันตก 4. ทิศเบื้องซ้ายทิศเหนือ 5. ทิศเบื้องล่าง 6. ทิศเบื้องบน ในวันหนึ่ง พระบรมศาสดาเสด็จออกจากพระเวฬุวันมหาวิหาร เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ได้ทอดพระเนตรเห็นสิงคาละ ผู้ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ มีผมและเสื้อผ้าเปียก กำลังประคองอัญชลีไหว้ทิศทั้งหกอยู่ จึงตรัสถามว่า ดูก่อนสิงคาละ เพราะเหตุอันใดเธอจึงลุกขึ้นแต่เช้า ทั้งผมและเสื้อผ้าเปียกชุ่มทำการไหว้ทิศทั้งหกอยู่อย่างนี้ สิงคาลกุมารกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก่อนที่บิดาของข้าพระพุทธเจ้าจะตายไป ได้สั่งให้ข้าพระองค์ไหว้ทิศทั้งหกเหล่านี้ ข้าพระองค์สักการะ เคารพ นับถือและบูชาคำสั่งของบิดา จึงทำอย่างนี้อยู่พระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนสิงคาละ ตามธรรมเนียมแบบแผนของพระอริยะนั้น เขาไม่ไหว้ทิศทั้งหกกันอย่างนี้ แต่ทิศทั้งหกของพระอริยะนั้นคือ 1. ทิศเบื้องหน้าได้แก่มารดาบิดา 2. ทิศเบื้องขวางได้แก่ครูอาจารย์ 3. ทิศเบื้องหลังได้แก่บุตรภรรยา 4. ทิศเบื้องซ้ายได้แก่มิตรสหาย 5. ทิศเบื้องล่างได้แก่ทาสกรรมกร 6. ทิศเบื้องบนได้แก่สมณพราหมณ์ ซึ่งกุลบุตรจะต้องบำรุงดูแลรักษาและป้องกันตามสมควรแก่ฐานะ และหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสม แล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสพระคาถาภาสิทธิ์ยังสิงคาละให้รื่นเริงบันเทิงใจ เกิดความศรัทธาเลื่อมใสประกาศตนเป็นอุบาสก ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต แล้วเสด็จกลับสู่พระเวฬุวันมหาวิหาร ต่อมาสิงคาลมาตาหลังจากที่สามีได้ถึงแก่กรรมแล้ว และบุตรชายของนางก็เข้าถึงพระรัตนตรัย นางได้ฟังพระธรรมกถาของพระบรมศาสดาแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้า จึงเข้าไปกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ไปบวชในสำนักภิกษุณีสงฆ์ ครั้นบวชแล้วศรัทธาของนางกลับเพิ่มทวียิ่งขึ้น ในวันหนึ่ง นางไปยังพระวิหารที่ประทับของพระบรมศาสดาเพื่อฟังธรรม เมื่อเห็นพระพุทธองค์เท่านั้น ยังมิทันที่จะเข้าไปกราบถวายบังคม ได้แต่ยืนเพ่งมองดูพระสิริสมบัติของพระทศพลอยู่ด้วยกำลังศรัทธาอย่างแรงกล้า ในขณะนั้นพระบรมศาสดาทรงทราบว่านางเป็นผู้ดำรงมั่นในศรัทธา จึงตรัสพระธรรมเทศนาอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส แม้นางเองก็อาศัยศรัทธาอันเป็นที่ตั้ง ส่งจิตไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ได้บรรลุพระอรหัตผลในขณะที่ยืนอยู่ในที่นั้น ในสมัยที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวัน เมื่อทรงสถาปนาภิกษุณีทั้งหลายในตำแหน่งต่างๆตามลำดับ ได้ทรงสถาปนาพระสิงคาลมาตาเถรี ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาทั้งหลายในฝ่ายศรัทธาวิมุตติ คือผู้หลุดพ้นกิเลสด้วยศรัทธา